แต่ผมว่าถ้าใช้อินเวอร์เตอร์ของ on grid มาใส่ก็น่าจะได้นะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนกับเอาไฟตรงใช้บ้านเลย แล้วถ้าเวลา
ไม่ไม่
แต่มันการไฟฟ้า
พี่พี่ดู output พี่ดูตรง output ว่ามันจะสามารถไปขนานกับไฟได้ไหม
ก็ถ้าใช้ใช้อินเวอร์เตอร์ on grid
อือฮึ
มันก็ไปต่อของการไฟฟ้าได้เลย แต่ทีนี้เวลา
ใช้จากแบต
แผงไฟหมด มันจะไปดึงของไฟฟ้าก่อน มันจะไม่ดึงแบตเตอรี่นี่สิครับใช่ไหมฮะ
อ๋อ อันนั้นมันเขาเรียกว่า off grid hybrid
ฮะไม่แต่แต่ทีนี้ในกรณีที่ผมมีแบตเตอรี่ด้วย ที่ผมก็เลยคิดว่าถ้าผมใช้ใช้อินเวอร์เตอร์
อ่าใช่
on grid ก็อย่างที่บอกคือมันใช้แผงก่อน พอแผงไม่พอมันก็ไปเอาการไฟฟ้าแล้ว แต่แบตเตอรี่มันยังไม่ยอมออกไป เพราะมันเป็น
นั่นแหละเขาเรียก off grid hybrid
แสดงว่า
แต่ว่า output เนี่ยเป็น standalone เหมือนเดิม
แสดงว่าผมต้องมีตัวเพิ่มขึ้นนอกจากอินเวอร์เตอร์ของ on grid ต้องมีตัวมากกว่านั้น
เขาเขาเรียกว่าอินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอินเวอร์เตอร์ off grid hybrid
อ๋อซื้ออินเวอร์เตอร์ตัวนั้นใช้ได้
ใช่ off grid hybrid หมายถึงว่ามี
เลย
input ที่เป็นการไฟฟ้า input นะ การไฟฟ้า แผง พี วี แบตเตอรี่ อ่า พี่ก็เลือกเอาว่า
สามเอา
มันมันก็จะมีให้เรา
ตั้งค่า
ตั้งค่าว่า
จะใช้ไหน
พี่จะใช้อันไหน แต่ output เป็น standalone นะ output standalone เหมือนอันเนี้ย คือไม่ยุ่งกับการไฟฟ้า แต่เอา input การไฟฟ้าเข้ามา
อ๋อไม่อยู่
เขาเลยเรียกว่า off grid hybrid
อืม
ไม่ไม่เหมือน on off grid hybrid นะ
อืม
on on grid หมายถึงว่า on grid ก็คือขนานไฟฟ้าด้วย ถูกไหม off grid ของเขาก็คือมีระบบพวก backup ที่เป็นแบตเตอรี่
แต่ไม่ยุ่งกับไฟฟ้า
พอจังหวะไฟดับมันจะไม่ยุ่งกับการไฟฟ้า มันจะไป backup ของเขา คือสอง port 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 ที่ขนานไฟฟ้ากับ port ที่เป็น backup งงไง
แล้ว
ทางเนี้ยจะผม
พอไฟ
อาจารย์
ไฟหมดแบตหมดมันก็
พูดง่าย พูดง่ายเหมือนกับ
การไฟฟ้าเข้ามาไม่ใช่เหรอครับ
ระบบมันเหมือนกันว่าไฟดับก็เอาไฟมีไฟใช้
อืม
เท่านั้นเอง
ก็ก็ดึงมาจากการไฟฟ้า
ไม่ดึงจากนี่ดิ
ดึงจากนี้
ดึงจากแบต
ถ้าในเมื่อนี่ก็หมดแล้วแบตก็หมดแล้ว
ก็แบต
ก็ไม่ดึงการไฟฟ้าเหรอครับ
แนะนำเลยเทียน
อ๋อหมายถึงว่าไฟฟ้า
เสียเลย
อันนี้แสงแดดหมดแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้แล้ว แบตก็ใช้หมดแล้ว ทีนี้ก็ดึงการไฟฟ้ามา
ถูก อันนั้นก็คือโหมด on grid ไง
มันไม่ของโอเค
อ่า
เอาต้อง on grid pure ๆ
ไม่ไม่คือที่ผมพูดเมื่อกี้เนี้ย on off grid hybrid ใช่ไหมพออันนี้แสงหมด พี่ใช้แบตเตอรี่จนหมดแล้ว มันก็เป็น on grid ไปแล้วไง คือเหมือนกับว่าไม่มีไม่มีอินเวอร์เตอร์อยู่ด้วย พี่ก็ใช้ไฟฟ้า pure
สไตล์ที่พี่พูดหมายถึงว่าต่อไว้สองอย่าง พอไฟฟ้าดับปุ๊บมันถึงดึงจากนี้ไปใช้ก็จะใช้ปกติจนกว่าไฟฟ้าจะมา
ไฮบริด
แค่นั้นเอง
ตอนนี้สถานะเหลือเท่าไหร่แต่กี่เปอร์เซ็นต์
แต่ off grid เนี่ยมันเป็นวงจรที่ไม่ไม่ไม่ได้
ไม่ไม่ยุ่งกับไฟฟ้าไงเพียงแต่ว่าให้เรามีไฟใช้ตลอด
อืมมันขึ้นอยู่กับไอ้ตัวอินเวอร์เตอร์ด้วยว่าเขาผลิตมาแบบ
แล้วมันมีข้อควรระวังด้วยนะ
ใช้แบบไห
เนี่ยห้ามไปคว่ำกาวใช่ไหมอาจารย์
อ่า
บอกข้อข้อนี้ด้วยอาจารย์ เดี๋ยวใครใครไปใช้งาน
อ๋อ
แยกกาว
เออเห็นอันนี้ไม่มี
อินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์
อ่า
อินเวอร์เตอร์ไอ
off grid
off grid เนี่ย
อืม
ไฟมันจะออกมาสองเส้นเลยนะ
อ่าต้องต้องย้ำตรงนี้อาจารย์
คือไม่มี L ไม่มี N ก็คือไฟสองเส้น เวลาเราเอา check lamp เช็คอะปกติแล้วไฟบ้านเนี่ยลายมันจะมีไฟใช่ป่ะ ไฟจะขึ้นที่ check lamp neutral ไม่มี แต่ถ้าเราผลิตเองจากอินเวอร์เตอร์ ไฟมันมาสองเส้นเลย
อ๋อเจ้า off grid นี่มาสองเส้นเลย
ใช่ไฟมาสองเส้น
อืม
ผมเชื่อว่าเวลาเสียบ
แล้วสองเส้นแล้วเวลาใช้งานยัง
จะไม่ได้เหรอครับ
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
เพราะมันเป็น sine wave
แต่ห้ามห้ามห้ามไปคร่อมใส่กาวลงดิน
ก็ไม่น่าเห็นนี่ทำไมมันมีปลั๊กเสียบมาพร้อมอย่างนี้เลยอ๋อมาอย่าง
สลับได้
ซ้ายขวานะ
มันมาสองเส้น
ก็สลับเหมือนเหมือน เอ ซี ได้เลย
ทีนี้
แต่ว่าไม่ต้อง
เวลาเวลาเราใช้ off grid แล้วเนี่ย แต่ที่บ้านเราก็ยังมีไฟฟ้าอยู่ใช่ไหมเราอยากจะใช้ไฟฟ้าด้วย
ไปคอมลงครับ
อุปกรณ์อีกตัวนึงก็คือ
อินเวอร์เตอร์พังครับ
เมื่อระบบเราหยุดทำงาน มันก็จะตัดไฟแปลไฟบ้านมาใช้
จากบางรุ่นมี
ที่เป็น
ตัดดี
สอง
ถ้ารุ่น
สองเข้า
ใช่ใช่
อิน
อยู่ที่ safety
สองออกหนึ่งอะ
ครับ
อัตโนมัติหรือว่าเราต้อง
อัตโนมัติ
เป็นบางรุ่น แต่ส่วนมากมันจะเป็นราคาประหยัดนะสิ
แต่ช็อตเลย
ตรงนั้นมันมันมันต้องไปพ่วงตรงไหนอาจารย์
นี่ครับ ก็เอา output จากจุดเนี้ยไปเข้า เอ ที เอส ข้างหนึ่ง แล้วก็อีกข้างหนึ่งจากการไฟฟ้ามาเข้าที่ข้างบน เอ ที เอส ส่วนส่วนข้างล่างที่มันรวมกันเนี่ย พี่ก็ออกไปใช้ แต่เวลาเราใช้กับชุด off grid เนี้ยต้องเราต้องคำนึง load นะว่า เราเอา load ที่เป็น off grid เป็นหลักถูกไหมเราเราจะใช้แอร์ไม่ได้ เพราะว่าถ้ามันตัดกลับมานี้ปุ๊บ นี่แค่ หกร้อย วัตต์ สมมุติว่าแอร์หมื่นสองพัน บี ที ยู ใช่ป่ะ มันก็กินประมาณพันกว่าวัตต์แล้ว มันก็จะไม่ใช้ไม่ได้ คือต้องอิงทางด้าน off grid เป็นหลัก
ไฟสองข้าง
อ่า
มันใช้ได้กรณีฉุกเฉินแค่ไฟส่องสว่าง
ใช่ใช่ใช่
ไฟไฟที่ว่าออกสองเส้นนี่คือเส้น
อ๋อ นี่ครับดูเนี่ยครับ
ปลั๊กเสียบเลย
ก็คือจริงๆอะมันก็ neutral กับไลน์ที่เราเข้าใจกันนี่แหละ
แต่มันมาสอง
แต่มันมาสองเส้นเวลาเวลา
มัน
check lamp ใส่
มันออกแบบอย่างนี้เหมือนกับใช้ไฟไม่ได้เยอะเลยนะ
ใช่ใช่ไง
ใช้ตามตัวมันเนี่ยหกร้อยวัตต์
หกร้อยวัตต์เอง
เห็นไหมเนี่ยเขาบอกโหลกกลางคืนก็มันก็
ใช่
แสงไฟสว่าง
กากากาต้มน้ำที่เป็นเอ่อพัน
หกร้อยวัตต์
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 หรือว่าเตารีดที่เป็นพันห้าร้อยวัตต์
อ่า
มันก็ปลั๊กแบบนี้พี่ เพราะอะไรเพราะว่าสายที่เขาคำนวณมาแล้วอ่ะการทนกระแสของเขาเนี่ย มันไม่ได้มันไม่ต้องใหญ่มากไงมันเอาแค่พอดีตัวที่เขาใช้ อย่างตัวเนี้ยพี่ก็ต้องใช้ไม่เกินอ่ะผมให้ใช้ max เนี่ยหกร้อยวัตต์
สามร้อยวัตต์
ถ้าสายอ่ะมันสายเบอร์สิบเนี่ยมันก็เกินตัวเยอะไปใช่ไหมเขาก็ออกแบบมาว่าเบอร์ สองจุดห้า หรือว่าเบอร์ หนึ่งจุดห้า ก็พอ
off grid นี่มีถึงกี่วัตต์ครับอาจารย์
off grid เนี่ยเหรอ
ครับ
สิบ เค
อ๋อหมื่นหมื่นหมื่นวัตต์
คือเขาจะไม่ทำตัวใหญ่ๆเนาะเขาจะเอาตัวสมมติว่าเอา สิบ เค หรือ ห้า เค เนี่ยมาขนานกันไปเรื่อยๆพี่อยากได้กี่ เค ก็เอาไปขนานกัน
คือใช้งานในฟาร์มตอนกลางคืนอย่างเงี้ยก็ลองใช้ตัวนี้ได้ใช่ไหม
ฟาร์ม
ไม่แต่ทีนี้ทีนี้มันคิดไป
ได้ได้
มากกว่านั้นไงใช้เยอะกว่านั้น
อ๋อได้ครับ
นึกว่าคิดแบบ on grid เลยคือใช้
พี่วันนั้นผมคำนวณ ยี่สิบห้า กิโลวัตต์ off grid อยู่ที่
สองหมื่นห้า
ล้านสาม
แรงตามตาม
แรงตามตาม
กี่วัตต์นะอาจารย์ยี่ห้า
ยี่สิบห้า กิโลวัตต์
สองหมื่นห้าวัตต์
สักล้านสาม
สองหมื่นห้าพัน
อันนี้อันนี้เป็นสายดินแล้ว
สายกราว
เดี๋ยวไปต่อ
ไม่ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ต่อไม่ได้ใช้ต่อไม่ได้
มันเป็นเป็น standalone มันไม่ได้เชื่อมข้างนอก
อันนี้ตอกลงกาวเลย
ต่อลงกลางเลย
อาจารย์ครับในกรณีที่ไม่รู้แล้วไปลงกาวเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่มีผล
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
อันนี้ก็ปล่อยลอย
อาจารย์นะ
ตัวนี้มันลอยอยู่แล้ว
สองร้อยยี่สิบไฟสองเส้นนี่เรามิเตอร์เช็คนี่ขึ้นไหม
ขึ้น
ขึ้นสองร้อยยี่สิบ
ขึ้น สองร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอามิเตอร์
อาจารย์คิดว่าไอ้ไอ้นี้ถ้าเราต่อกาวไม่มีผลคือไฟก็ไม่หมด
ก็ได้ เออ
หรือว่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรเลย
ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ๋อถ้างั้นก็โล่งอกเกิดลืมไปแล้วไปต่อลงกาว
ครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวถอดอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ถอดชุดนี้ชุดนี้ไม่ต้องถอดถอดแค่ด้านล่างลงไป เพราะว่าผมจะ save ไอ้ชุดเนี้ย
terminal นะ
มันเสียง่าย
เกี่ยว
เดี๋ยวเกี่ยว
ผมเลยต่อ terminal
เบา เบาบางเบาบาง
อ่ามันบอบบาง
ขันเยอะไม่ได้
อ่าถอดตำแหน่งล่างไป
อ่ะ
เสร็จปุ๊บเดี๋ยวพอเริ่มเริ่มที่จะเปิด
ใคร เอาต่อเลยนะ
เปิดอ่าระบบนะ ผมจะแนะนำเรื่องการตั้งค่า charger อีกทีหนึงโวลต์สตาร์ทโวลต์ต่ำตัดประมาณนี้โวลต์สตาร์ทคืออะไร อย่างเช่นเราจะใช้แสงสว่าง มันจะมีโวลต์สตาร์ทว่าต้อง สิบสอง โวลต์นะ ถึงจะสตาร์ทอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราตั้งต่ำตัดไว้ อย่างเช่นเราตั้งต่ำตัดไว้ที่ สิบเอ็ด โวลต์ พอไฟมันตกลงมาที่ สิบเอ็ด โวลต์ปุ๊บ หลอดมันจะดับเอง ไม่ว่าจะเอ่อกี่ชั่วโมงกันแล้วแต่ พอไฟดับปุ๊บเนี่ย ช่วงจังหวะไฟดับลงมาเนี่ย พอมันไม่มี load ไอ้พวกแบตเตอรี่เนี่ย ถ้ามันไม่มี load ปุ๊บ มันจะโวลต์มันจะเด้งขึ้น ถ้ามันเด้งขึ้นเนี่ย มันไม่ถึง สิบสอง โวลต์เมื่อไหร่เนี่ย หลอดก็ยังไม่ติด มันจะต้องรอจนตอนเช้าชาร์จใหม่ แล้วมันจะเริ่มเริ่มนับใหม่ว่า โอเค มันได้ สิบสอง โวลต์แล้วนะ กลางคืนมันถึงจะสตาร์ทให้มันติดใหม่ เพราะฉะนั้นวิธีการตั้งอย่างเช่นไฟ street light ที่เราเห็นมันกระพริบอ่ะ นั่นเขาตั้ง range ที่มันใกล้กันเกิน มันถึงมันถึงเด้งกลับไปหาแล้วมันสตาร์ทใหม่
ไอ้ที่ต่ำตัดสตาร์ทคือตรงนี้คือไฟลงไป
ใช่ตรง charger นะครับ
โอเค ลืมแป๊บนึงนะครับ
ใช่ไหม
ขอดูนี่หน่อย
ไอตัวเนี้ยรู้สึกว่าอาจารย์เบิร์ตจะส่งคู่มือให้แล้วนะ ตั้งค่า charger ส่งยัง
ไม่เห็น
ในไลน์ไม่เห็นอะไรนะครับ
แพงไหมเนี่ยแพงหรอแพงของ
ของนี้
เอ่ออาจารย์อาจารย์มีคำถามอยู่อาจารย์
ครับ
พอดีไอ้แฟนคลับถามมาเขาอยากจะมาเรียนเนี่ยเขาต้องยังไงฮะถึงจะสมัครตรงไหนอะไรยังไงฮะ
อ่าถ้าของสพลสี่ราชบุรีนะครับ
ครับ
ให้เข้าเว็บไซต์ของสพลสี่ราชบุรี แล้วก็เข้าไปค้นหาว่าอบรมในเรื่องของอบรมอะครับ
ครับ
ค้นหาได้เลย
ครับ
แล้วก็จะขึ้นมาเป็นเป็นแถวเลย
อืม
แล้วก็เลือกอ่านดูว่าเราอยากจะอบรมเรื่องอะไร
อ๋อแล้วแล้วเบอร์โทรอาจารย์
ครับ เบอร์โทรของที่นี่เหรอครับ
ใช่ครับ
สงสัยต้องเปิดดูแป๊บ
<laughs> อ้าวถ้าถ้าเบอร์เธอเบอร์โทรอาจารย์นะอาจารย์
เบอร์โทรผมเหรอครับ
อ่าอาจารย์ก่อนแล้วกัน
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ครับ
แปดเจ็ดแปดเก้าแปดห้าสองครับ
ครับผม
ครับผม
สอบถามอาจารย์น็อตนะครับอ่าเดี๋ยวเบอร์ศูนย์รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม
อาจารย์ไปหลายที่ เดี๋ยวบอกเบอร์ผิด
แปดเจ็ดแปดเก้าแปดห้า
ไม่ว่านะอาจารย์จะบอกเบอร์กิ๊กไม่ได้นะ
<laughs> งานการเรื่อง
ครับผม
เบอร์อะไรนะครับอาจารย์
เบอร์เบอร์โทรสพลสี่ราชบุรีนะครับศูนย์สามสองสามสามเจ็ดหกหนึ่งสองนะครับ
อ่าครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อใครสนใจ
เอางี้ใครรู้แล้วก็ส่งเข้าไปในไลน์แล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอดี
เพราะว่าคนไม่ได้จดจะได้รู้
มี แฟนคลับนะครับ สอบถามกันเยอะ
ไลฟ์นี่ไลฟ์สดป่ะเนี่ย
ไม่สดครับไม่สด เดี๋ยวไปลงอีกทีครับ
โอเค
อยากไลฟ์สดแต่ติดหาเรื่องเลย
<laughs> ไลฟ์ไลฟ์สดนี่เน็ตเน็ตต้องดีนะครับ เน็ตไม่ดีนี่ไม่ไม่เห็นภาพเลย
นี่กระตุก
กระตุก
อาจารย์ครับไอ้ตัวนี้กลับกัน
โอเคครับติดตามตอนต่อไปนะครับอ่ะก็ลองดูนะครับ ใครที่สอบถามมาทางเฟซบุ๊กหรือว่าทาง YouTube นะครับ
สมมติจะ
ใช่ไหมก็อ่ะลองดูนะครับ
ได้ครับแต่ว่า
ตามที่อาจารย์น็อต
เวลาที่
บอกเบอร์โทรนะครับ
ใส่เนี่ยมันจะมีร่องสั้นร่องยาว
การสมัครอบรมต่างๆนะครับ มีหลายช่างนะครับ
ใส่ร่องยาวเข้าไปก่อน แล้วก็ใส่ร่องสั้น